อยากเห็นมากว่าปกติแล้ว
บ้านหลังใหญ่ๆนะครับสีสวย
อ๋อ อ๋อแปลว่าวันนี้เนี่ยเราจะเน้นที่สีทาบ้าน
ๆสีทาใช่
สีทาบ้านไม่เน้นยี่ห้อ
ครับ
ยี่ห้อไหนก็ได้
เดี๋ยวภาพนี้มันจะเป็นครับบ้านนะฮะ หลังทางทิศเหนือนะครับหลังทางทิศเหนือภายในบ้านเนี่ยเขาจะใช้สีของธาตุน้ำก็ได้หรือธาตุทองก็ได้เพราะทองก่อเกิดน้ำนะครับ
อืมค่ะ
เนี่ย เราก็ใช้สีให้ถูกต้องตามหลักของเบญจธาตุ นะฮะเนี่ย
อ่ะนะคะ
มีภาพบ้านต่อไปไหมครับ
เดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะคะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ชาร์ตก่อน
เอาอย่างนี้ขอเข้าผังชาร์ตนี้ก่อน
เดี๋ยวขอเข้าชาร์ตก่อนก็ได้
อันนี้เป็นภาพในเบรกที่2ดีกว่านะฮะ
อ่าค่ะเดี๋ยวมาอธิบายกันในเบรกที่ 2
เบรกที่ 2อันนี้นะครับ อันนี้การใช้5ธาตุสำหรับ4ทิศการใช้5ธาตุสำหรับ4ทิศให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะจดไว้เลยนะครับเพราะว่าการสอนครั้งนี้นะครับผมใช้ผังตัวนี้ในการสอน นะครับที่สมาคมโหรเนี่ย
ค่ะ
วิธีการใช้สีมีท่านผู้ชมเนี่ยเป็นจำนวนมากเนี่ยโทรมาถามผมว่าหลังบ้านทิศเหนือเนี่ยควรจะใช้นะครับทาภายในบ้านด้วยสีอะไรดี
อ่าค่ะ
เนี่ย ดังนั้นเนี่ยนะครับเรามาดูกันหลังบ้านถ้าของท่านอยู่ทางทิศเหนือทิศหลังบ้านนะครับเนี่ย เราจะใช้หลังคาเนี่ยเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินหรือสีเทาก็ทำได้ นะครับหลังบ้านทิศเหนือนะครับ
อ๋อฟ้าน้ำเงิน ทิศเหนือเหรอคะอาจารย์
ฟ้าน้ำเงิน หลังคานะครับ
ทิศเหนือนะจ๊ะท่านผู้ชม
หรือในตัวบ้านจะทาเป็นสีขาวอมฟ้าก็ได้ หรือ สีขาวอมเขียว นะครับ หลังบ้านทิศเหนือนะครับขาวอมฟ้าหรือขาวอมเขียวก็ได้ภายในบ้าน นะฮะเนี่ย เสร็จแล้วประตูเนี่ยประตูบ้านควรจะใช้สีอะไร
ค่ะ
สีแสดสีชมพูสีแดง ประตูหน้าบ้านนะครับประตูหน้าบ้าน เอาสีของโทนธาตุไฟ ในบ้านเนี่ยใช้สีของโทนธาตุน้ำนะครับเนี่ยประตูให้ใช้สี
ค่ะ
ส้มชมพูแดง นะครับ ต่อไปนะครับเป็นทิศ ตะวันออกก่อนแล้วกันเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกถ้าหลังบ้านท่านนะครับ เป็นทิศตะวันออก นะครับหลังบ้านทิศตะวันออก หลังคาให้ใช้สีอะไรดี ทิศตะวันออกก็คือธาตุไม้สีเขียวก็ได้นะครับสีเขียว หรือนะครับสีแดงก็ได้เพราะว่าไม้เกิดอะไรไม้ก่อเกิดไฟนะครับ
อืม
ใช้ธาตุก่อเกิดไม้เกิดไฟหลังคาจะเป็นเขียวก็ได้เป็นแดงก็ได้นะครับเสร็จแล้วในตัวบ้านเนี่ยนะครับ ควรที่จะใช้สีอะไรสีชมพูก็ได้ นะครับหรือเหลืองอ่อนก็ได้แต่ไม่มีใครไปทาสีแดง
ใช่มันดูร้อนแรง
นะครับ แล้วก็หน้าประตูบ้านนะครับ เราใช้สีนะครับ สีขาวสีทอง สีบอลนะครับ หรือน้ำเงินก็ได้
อืมค่ะ
คือคุณต้องทาสีให้ก่อเกิด3ธาตุนะครับเขียวชมพูน้ำเงิน นะครับ เนี่ย ก็คือน้ำก่อเกิดไม้นะครับน้ำเงินก็คือธาตุน้ำก่อเกิดไม้นะครับไม้ก็คือสีเขียว
อืม
นะครับ ไม้เกิดไฟไฟก็คือสีแดงหรือชมพูนะฮะเนี่ย
ค่ะ
สำหรับหลังบ้านทิศใต้นะครับหลังบ้านทิศใต้ หลังบ้านทิศใต้หลังคาเนี่ยท่านอาจจะใช้ สีแดง สีแสด สามารถทำได้หลังบ้านทิศใต้นะครับ แล้วก็ภายในบ้านเนี่ยอาจจะใช้สีเหลืองอ่อน หรือสีขาวก็ได้ นะครับ หลังบ้านทิศใต้นะครับ เนี่ย ส่วนประตูเนี่ยนะครับ ให้ใช้สีฟ้าหรือสีน้ำเงินเพราะประตูเนี่ยอยู่ทางทิศเหนือ
ค่ะ
ทางทิศเหนือเราก็ต้องใช้สีของธาตุน้ำ หลังบ้านทิศใต้ประตูมันก็ต้องอยู่ทางทิศเหนือถูกต้องไหมครับ
อืม
นะฮะบางท่านอาจจะยังเพิ่งเข้ามาชมรายการนะครับก็อาจจะยังสงสัยว่าเอ๊ะหลังบ้านเราหลัง
ค่ะ